อ่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันไปทำให้นี่ก่อน ไปปูไว้เรียบร้อย
ผสมผสมกันอย่างนี้ฮะ สูตรเชฟโต๊ดอะไรอ่ะ ถ้าตีเนยฟูถ้าตีเนยฟูต้องเบอร์แรงวะ
อาจารย์คะคลุกน้ำผึ้งแล้วทำยังไงคะ
ไม่ได้หรอก
ได้ไหม แต่ชื่อใครเลยคะ
ปีใหม่ นี่ก็คือหมอย่าง
ไม่ใช่จ้ะ
เป็นเลยชื่ออะไรจำไม่ถูก
กัน
นี่อยู่หอหญิงโชติเวชนะ รู้จักหอหญิงโชติเวช
เพราะว่าเราจับดูก่อนว่ามี